สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไม่ต้องหลบซ่อนแม่เวียเปิดโฉมหน้าชัดๆแฟนใหม่ของลูกชายหลังเลิกรานางเอกข้ามช่องปิดฉากรักเก้าปีพระเอกมาเท่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศก็ move on ซุ่มปลูกต้นรักอย่างเงียบๆกับสาวนอกวงการซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีภาพหลุดทั้งคู่ไปเที่ยวภูเก็ตแม้จะไม่ได้เปิดตัวออกสื่อชัดเจนแต่ก็ยืนยันชัดแล้วว่านี่แหละเจ้าของหัวใจคนใหม่ยิ่งล่าสุดเป็นการตอกย้ำข่าวเมื่องานนี้คุณแม่พลอยไพลินคณารศคุณแม่ของหนุ่มเวียได้เผยภาพพร้อมลูกชายและแฟนสาวที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันพร้อมสวมกอดพูดคุยกันอย่างสนิทสนมพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า love you all เรียกได้ว่าเส้นทางรักครั้งนี้ของหนุ่มเวียคุณแม่ก็ไฟเขียวแฮปปี้ชื่นมื่นกันสุดๆขณะที่แฟนๆก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ